โอเคครับผมก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่อง Tianjie Agent ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพวกเราก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ฉันอยากได้ อยากได้เหรอฉันจะให้เธอตอนนี้แหละ ใครกันบังอาจเอารองเท้ามาปาใส่หน้าฉัน นี่เป็นรองเท้าของแท้ที่ฉันหิ้วมาจากต่างประเทศเลยนะ ได้จูบรองเท้าของฉันถือเป็นเกียรติของเธอมากแล้วนะ ดูเหมือนจะเป็นผู้ฝึกวิชาสินะถึงเรื่องของมันจะแย่กว่าเทพเซียนแต่ในเมื่อมันมาลนหาที่ตายเราก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจอีกต่อไป พวกเราฉีกเจ้านี่ออกเป็นชิ้นๆซะกับแก้มคืนนี้ของเราก็คือเจ้านี่แหละ ฉันจะกินสมองมันฉันขอไข่วิเศษของมัน ฮะ ไปไหนแล้วมันหายไปไหนแล้ว อยากกินไข่วิเศษของฉันงั้นเหรอ งั้นฉันจะให้พวกเธอได้เห็นเอง เชือกทองไป โอเค อยู่นิ่งๆล่ะเด็กดี นี่มันอะไรกัน แน่นจัง ไปซะไป หือ ฉันควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ พวกเธออย่าเข้ามานะ ลงอย่างสวยงาม พี่ฉางเอ๋อไม่ต้องกลัวนะฉันจะพาพี่ออกไปเอง คิดจะหนีงั้นเหรอไม่มีทางพวกเราลุย เข้ามาเลย ฉันจะทำให้พวกแกรู้ซึ้งถึงพลังที่แท้จริงของฉัน กินเจ้านี่ซะแล้วพลังของเราจะเพิ่มขึ้น กินบ้านแกสิ เอาชีวิตมันมาซะ ก็ดีเข้ามาเลยฉันจะจับทำไก่ย่างให้หมดเลย อกไก่ต้มน่องไก่ทอด อบปีกไก่ พวกแกมันอ่อนชะมัด หยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าขืนแกขยับอีกหลักก็ฉันจะฆ่ายายนี่ทิ้งซะ แย่ละสู้ซะเพลินเชียวลืมพี่ฉางเอ๋อไปสนิทเลย ฉันเข้าใจแล้วแต่แกห้ามทำอะไรเธอเด็ดขาด เจ้าทองแกแอบแฝงตัวเข้าไปในนั้นที ท่านจินระวัง ตอนนี้แหละ หืม มุกกระจอก คิดว่าแค่นี้จะทำอะไรฉันได้หรือไง ฉันแค่กินยายนี่ซะ พลังของฉันก็จะเพิ่มขึ้น ถึงตอนนั้นแกก็ทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว เวนเอ้ย เอ๊ะ นี่มัน หืม แรงดึงดูดจันทรา อะไรกัน แรงกดดันมหาศาลนี่มัน วิชาอะไรกันวะเนี่ย ตก หืม อย่านะ แย่ละสิ เหมือนพี่ฉางเอ๋อจะหมดสติไปแล้ว รับได้แล้ว อึดอัดจัง ทำไมฉากแบบนี้มันเดจาวูจังแฮะ ช่างเถอะ ตอนนี้ต้องขอความช่วยเหลือจากผู้รู้ซะก่อน พี่เทียน เฮ้ นี่มันจินจินน้อยไม่ใช่หรือไง มีเรื่องงั้นเหรอ ขอโทษครับ ผมไม่รู้ว่าพี่อาบน้ำอยู่ ผมยังไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เจ้าอยากเห็นอะไรล่ะ เฮ้อผมไม่อยากเห็นอะไรทั้งนั้น เข้าเรื่องจริงจังกันดีกว่า ผมมีเพื่อนคนหนึ่งโดนวิชาคาถาจากเผ่าธิดาเหยี่ยวปีศาจ เธอมีอาการหน้าแดง ตัวร้อน พี่เทียนรู้ไหมครับว่าควรแก้ยังไง นั่นเป็นคาถาล้อลมอารมณ์จากเผ่าของพวกนั้น โดยผู้ที่โดนคาถานั้นจะโดนความรู้สึกชี้นำจนไม่สามารถนึกคิดอะไรได้ทั้งสิ้น และไม่สามารถถอนตัวออกมาได้เอง ผมคิดไว้แล้วว่าต้องไม่มีทางแก้ เพราะงั้นเพื่อช่วยพี่ฉางเอ๋อแล้วผมคงต้องเสียสละร่างกายของตัวเองสินะ เพียงแค่ถอดเสื้อผู้ต้องคาถาให้หมดแล้วรอให้ความร้อนในร่างกายระบายออกจนหมดเท่านั้นก็หมดเรื่องแล้ว เจ้าคิดว่าอะไรอยู่กัน ก็แค่คาถาจากเผ่าธิดาเหยี่ยว ท่านควรพูดให้เร็วกว่านี้ เกือบจะถอดเสื้ออยู่แล้วเชียว ต้องเป็นผู้หญิงแบบไหนกัน เจ้าถึงยอมสละตัวเองเพื่อช่วยนาง ก็แค่เพื่อนในแดนมนุษย์เท่านั้นน่ะ แค่นี้นะพี่เทียน ที่นี่สัญญาณไม่ค่อยดีเลย วางแล้วนะ เรื่องที่พี่ฉางเอ๋อมาแดนมนุษย์จะให้ใครรู้ไม่ได้เด็ดขาด รอเธอตื่นแล้ว ฉันจะส่งเธอกลับแดนสวรรค์ทันที เพื่อไม่ให้มีปัญหาอะไรอีก ขออนุญาตนะครับพี่ฉางเอ๋อ ความลับแดนสวรรค์ตอนที่1เก็บ เจ้าสิ่งนี้สามารถเก็บปีศาจที่เสียสติไปได้เลยสะดวกดีแฮะ ไม่รู้ว่าครั้งนี้เจ้าธิดาเหยี่ยวทั้งหลายจะสามารถปรุงยาอะไรออกมาได้อีก ถึงจะไม่ใช่เวลาเดิม แต่เราอยู่กันที่ส้วมเดิม วันนี้ฉันจะมาแสดงให้คุณผู้ชมได้ดู คำเดียวหมด แวะ เจ้าพวกนี้มันทุเรศจริงๆ เลื่อนผ่านเลื่อนผ่าน เดี๋ยวนะ นี่มัน วันนี้ทางร้านขายเสื้อแห่งหนึ่ง ได้ลงรูปโฆษณารูปหนึ่ง โดยที่รูปดังกล่าวเป็นที่ฮือฮากันมาก โดยโลกโซเชียลตอนนี้เนื่องจากหน้าตาของนางแบบเสื้อสวยจนน่าตกใจ ทุกคนจึงได้ให้ขนานนามเธอว่าพี่สาวนางฟ้า เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ นาจา ในแดนสวรรค์นั้นมีเพียงเจ้าที่สามารถเข้าออกวังแห่งความเหน็บหนาวได้ บอกข้ามาว่าฉางเอ๋อได้ลงไปที่แดนมนุษย์แล้วใช่ไหม ข้าไม่รู้อะไรทั้งนั้น พึบ บ้าเอ๋ย บังอาจโกหกข้างั้นเหรอ ข้าจะลงโทษเจ้า ไม่ว่าจะเป็นบทลงโทษอะไรก็ตาม ข้ายินดีน้อมรับ ท่านลงโทษมาเถอะ ร่างกายของนาจานั้นไม่สามารถรู้สึกถึงความเจ็บปวด ถึงท่านจะลงโทษหนักหนาเพียงใดไป ก็ไม่มีความหมายหรอก ท่านเจ้าแม่หวังมู ทางที่ดี ข้าว่าให้นาจาลงไปที่แดนมนุษย์ เพื่อจับตัวฉางเอ๋อมาด้วยตัวเขาเองน่าจะดีกว่า